เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวของหนึ่งในนักเตะที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นให้กับทีมของเราในการแข่งขันฤดูกาลนี้อย่างทางเคอร์ติส โจนส์มิดฟิลด์เด็กปั้นของเรา เมื่อเขาสามารถสร้างความแตกต่างได้อย่างชัดเจนในช่วงหลังจนได้รับคำชื่นชมจากทั้งบรรดาแฟนบอลกูรูทั้งหลายและรวมถึงกุนซือของเราอย่างทางเยอร์เกน คล็อปป์อีกด้วย ล่าสุดทางเป๊ปลินเดอร์ผู้ช่วยผู้จัดการทีมของเราก็ออกมาพูดถึงฟอร์มการเล่นของโจนส์ด้วยเช่นเดียวกันและได้แสดงความภาคภูมิใจต่อพัฒนาการที่เขาได้เห็นขึ้นมาอย่างต่อเนื่องในตัวนักเตะคนนี้ ผมต้องบอกเลยว่าพัฒนาการของทางเคอร์ติส โจนส์นั้นได้ก้าวขึ้นมาพร้อมกับพัฒนาการของทีมเราตั้งแต่เมื่อช่วงปลายปีก่อนโน้นแล้วนะลินสเดอร์ให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสร เขาเป็นนักเตะที่พร้อมจะก้าวขึ้นมาอยู่เสมอเขาแสดงออกถึงความเป็นผู้นำทั้งเมื่อยามที่เขามีและไม่มีบอลอันที่จริงแล้วเขาเล่นได้อย่างสุดยอดมากเลยนะในทัวร์นาเมนต์ยูโรชุดอายุไม่เกิน 21 ปีที่ผ่านมา สำหรับผมแล้วเขาเป็นนักเตะที่เล่นได้ดีที่สุดในการแข่งขันรายการนั้นเลยด้วยซ้ำไปนะดังนั้นเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ทรงอิทธิพลต่อเกมการเล่นทั้งยามที่เขามีและไม่มีบอล มันยอดเยี่ยมมากๆที่เราได้เห็นว่าเขาแสดงมันออกมาให้เห็นแทบจะทุกครั้งเลยที่เขาได้รับโอกาสลงสนามนั่นทำให้เราเองก็มีความสุขไปร่วมกับตัวของเขาด้วยเหมือนกัน แน่นอนว่าเรารู้สึกภาคภูมิใจในตัวเขาเป็นอย่างมากเลยนะเพราะนี่คือเด็กหนุ่มที่มีความทุ่มเทแบบสุดตัวทุกครั้งที่คุณให้โอกาสเขาลงสนามไปแล้วมันก็เป็นเช่นนั้นมาแบบครั้งแล้วครั้งเล่าเขาแสดงให้เห็นมาตลอดว่าเขาเป็นคนที่สู้แบบไม่มีการถอย เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูการออกมาแสดงความคิดเห็นของทางแกรี่เนวิลอดีตแบ็คขวากัปตันทีมระดับตำนานของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เป็นเหมือนไม้เหมือไม้เมากับทีมของเรามาโดยตลอดและก็มักจะออกมาแสดงความคิดเห็นในเชิงลบต่อทีมของทางเยอร์เก้นคล็อปป์อยู่เป็นนิจ แม้ว่าสถานการณ์ในตอนนี้ทีมของเราจะรั้งตำแหน่งเป็นจ่าฝูงของตารางพรีเมียร์ลีกโดยมีคะแนนทิ้งห่างทีมอันดับที่ 2 และ 3 อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับแอสตันวิลล่าที่มีคะแนนเท่ากันอยู่ 2 แต้ม แถมก็ยังนำหน้าทางอาร์เซนอลกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในอันดับที่ 4 และอันดับที่ 5 ถึง 5 คะแนนตามลำดับอยู่ก็ตามทีแต่เนวิลก็เชื่อว่าท้ายที่สุดแล้วผลงานของยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์จะแผ่วปลายลงมา นั่นจะตรงกันข้ามกับทางท็อตแนมฮอสเปอร์ของอังเก้ปอสเตโคกรูที่เพิ่งจะเสมอกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเขามาแบบสดๆร้อนๆ2-0 จนเนวิลฟันธงแบบไม่กลัวหน้าแตกเลยว่าสเปอร์จะจบอันดับเหนือกว่าลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ หากท็อตแนมฮอสเปอร์สามารถรักษาสภาพความฟิตของนักเตะเอาไว้ได้แน่นอนว่าพวกเขาจะจบอันดับใน top four นะเนวิลกล่าว ผมคิดว่าบางทีพวกเขาอาจจะขึ้นไปถึงอันดับที่ 2 หรืออันดับที่ 3 บนตารางคะแนนเลยด้วยซ้ำเมื่อพวกเขาได้บรรดานักเตะที่ได้รับบาดเจ็บอยู่หายกลับมาและหากพวกเขาผ่านช่วงเวลาในหลายสัปดาห์นี้ไปได้ผมก็คิดจริงๆว่าพวกเขาจะสามารถจบอันดับได้ดีกว่าทางอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลในการแข่งขันฤดูกาลนี้ด้วยซ้ำไป นอกจากนี้การที่พวกเขาจับสลากมาเจอกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกม FA ครับมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับพวกเขาก็ได้เพราะถ้าพวกเขาต้องจอดป้ายเพียงแค่รอบนี้มันจะทำให้พวกเขาสามารถหันไปโฟกัสได้อย่างเต็มที่กับการแข่งขันในเกมลีกแน่นอนว่าตัวของอังเก้ปอสเตโคกรูเองคงอยากจะได้แชมป์แต่เราก็เห็นกันมาแล้วในอดีตที่ผ่านมาว่าทีมที่มักจะทำผลงานได้โดดเด่นขึ้นมาในฤดูกาลใดก็ตามก็มักจะเป็นทีมที่ไม่ได้ลงเล่นในฟุตบอลยุโรปหรือไม่มีฟุตบอลถ้วยมาทำให้พวกเขาต้องไขว้เขว สำหรับตัวของอังเก้เองแล้วการจบอันดับที่ 2 หรืออันดับที่ 3 ซึ่งพวกเขาสามารถทำมันได้นะหากเส้นทางสะดวกมันคงจะเป็นอะไรที่พิเศษมากๆสำหรับพวกเขาเลยล่ะ ไหนๆก็ฟังความคิดเห็นจากทางแกรี่เนวิลกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูการออกมาตอบโต้จากแฟนบอลของทางลิเวอร์พูลของเรากันบ้าง มาพูดใช้ Twitter ที่ชื่อ @cat_lfc13 ก็ได้เข้ามาสวนกลับเนวิลแบบหน้าหงายกันเลยทีเดียวว่าลืมดูตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกไปหรือเปล่าว่าในตอนนี้ใครนั่งเป็นจ่าฝูงอยู่ถึงออกมาพูดจาแบบพล่อยๆเช่นนั้น แกรี่เนวิลเพิ่งจะบอกว่าสเปอร์สามารถจบอันดับเหนือทีมของเราได้เพราะพวกเขากำลังจะได้ตัวนักเตะหายกลับมาจากอาการบาดเจ็บโพสต์ดังกล่าวระบุ แต่เราเป็นจ่าฝูงของตารางและเราก็ยังอยู่ในการแข่งขันทั้ง 4 รายการโดยไม่มีเทรนต์ ซาร่า เอนโด โรเบอร์สัน ติอาโก ซิมิคาร์โซบอสไล มาติป และบายเซติช แล้วหากเราได้นักเตะเหล่านี้กลับมาบ้างมันจะเป็นอย่างไรก่อนที่เขาก็มีการแท็กกลับไปหาทางเนวิลด้วยโดยโพสต์ดังกล่าวนั้นก็ได้กลายมาเป็นไวรัลแทบจะทันทีและมีผู้รับชมไปแล้วเกือบ2 ล้านคน แม้กระนั้นตัวของเนวิลเองก็ได้หยิบโพสต์ดังกล่าวกลับมาตอบโต้กลับไปอีกครั้งด้วยเหมือนกันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขาด้วยการรีโพสต์และก็มีการตอบโต้กลับไปว่า สำหรับกลุ่มคนที่อาจจะมีอารมณ์อ่อนไหวแบบคุณซึ่งมีมากมายในทุกวันนี้เหตุผลที่ผมพูดว่าสเปอร์สามารถขอย้ำคำว่าสามารถจบอันดับเหนือทีมของคุณได้ก็คือหากพวกเขามีเส้นทางที่สะดวกโยธินและคุณเองก็ยังอยู่ในการแข่งขันทุกรายการหากมองว่ามันเป็นความเห็นที่น่าหัวเราะก็จงผ่อนคลายและมีความสุขกับพรีเมียร์ลีกของคุณไปพร้อมปิดท้ายด้วยอิโมจิเป็นรูปอันดับที่1เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับเป้าหมายการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราเพิ่มเติมกันบ้างดีกว่า ก่อนหน้านี้มันก็มีรายงานข่าวออกมาว่าลิเวอร์พูลเตรียมเดินหน้าไล่ล่าตัวทางไมเคิลโอริเซ่ปีกตัวเทพของทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซไปเสริมความแข็งแกร่งในแดนหน้าให้กับทีมของเราหลังจากมองเขาเป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายเลือดให้กับทีมใหม่ตามนโยบายการสร้างลิเวอร์พูล 2.0 ของทางเยอร์เกนคล็อปป์ แม้ว่าในดีลนี้เราอาจจะต้องรอเป็นถึงช่วงซัมเมอร์เป็นอย่างน้อยก็ตามที ล่าสุดทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวคราวเรื่องการซื้อขายนักเตะก็ออกมายืนยันถึงเรื่องนี้ไปในทิศทางเดียวกันว่าการย้ายทีมของทางดาวเตะวัย 22 ปีนั้นจะยังไม่เกิดขึ้นในเดือนนี้อย่างแน่นอนและจะเป็นในช่วงซัมเมอร์ซึ่งก็จะประจวบเหมาะกับการที่เงื่อนไขค่าฉีกสัญญาของเขาตามสัญญาฉบับใหม่ที่ได้เซ็นเอาไว้กับทางคริสตัลพาเลซย้อนกลับไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วมีผลบังคับใช้ ดังนั้นเราก็คงต้องมารอติดตามดูพัฒนาการในการไล่ล่าตัวของทางโอริเซ่ของทีมเราต่อไปอย่างใกล้ชิดว่ามันจะออกมาเป็นในรูปแบบไหนหรืออย่างไรกัน ไมเคิลโอริเซ่ย้ายไปลิเวอร์พูลนะเหรอ เอาล่ะผมขอพูดแบบนี้ก็แล้วกันนะว่าไมเคิลโอริเซ่จะยังไม่ย้ายทีมไปไหนในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้โรมาโน่กล่าว นี่คือความรู้สึกในวันนี้นะแต่หากมันเป็นช่วงของซัมเมอร์มันอาจจะกลายมาเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยขอย้ำอีกครั้งว่ามันอาจจะกลายมาเป็นอีกเรื่องเลยนะเพราะเขามีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาอยู่ด้วย ดังนั้นเมื่อถึงในช่วงเวลานั้นสถานการณ์ในการย้ายทีมของเขามันจะแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงเลยละมันจะกลายมาเป็นคนละเรื่องกันเลยสำหรับตัวของโอริเซ่ในเรื่องอนาคตของเขา ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูอีกหนึ่งเป้าหมายการเสริมทัพในแดนกลางของเราอย่างทางชูเอาเนเวสมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลจากค่ายเหยี่ยวลิสบอนเบนฟิก้ากันบ้าง ย้อนกลับไปเมื่อเดือนที่แล้วโอโจโก้สื่อชื่อดังจากประเทศโปรตุเกสก็ได้ประโคมข่าวออกมาว่าลิเวอร์พูลของเราได้ก้าวขึ้นมาเป็นทีมเต็งที่จะได้ลายเซ็นของเขา ทว่าล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง Daily Star สื่อชื่อดังจากแดนผู้ดีก็ได้ระบุว่าในตอนนี้ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมปราบหน้าทีมของเราด้วยการเกทับข้อเสนอในการเซ็นสัญญากับนักเตะรายนี้ ทางฝั่งของทางเบนฟิก้าเองแม้จะไม่อยากปล่อยตัวเขาออกมาในเดือนนี้แต่ตัวของดาวเตะวัย 19 ปีก็มีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาถูกระบุเอาไว้ในสัญญาของเขาที่ตัวเลข 120 ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว 103 ล้านปอนด์ ขณะเดียวกันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็เพิ่งจะได้งบประมาณเข้ามาเพิ่มเติมจากการเข้ามาซื้อหุ้นของทางเซอร์จิมเรดคลิฟและพวกเขาก็พร้อมที่จะทุ่มเงินฉีกสัญญาคว้าตัวนักเตะมาร่วมถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดดังกล่าวหลังนักเตะที่พวกเขายืมตัวมาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์อย่างโซซิยานอัมมาบัตไม่ประสบความสำเร็จและคาเซมิโลเองก็ได้ผ่านจุดพีคของตัวเองไปแล้วทำให้ยูไนเต็ดตั้งใจจะหันมาคว้าตัวทางเนเวสเหนือทางลิเวอร์พูลให้จงได้ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ